ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย บาย อิจิสไตล์ประจำวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้ อะไรยังไงโชว์ผลงานดีมากเลยนะณัฐกิจเด็ก สิบหก ปี เตรียมที่จะทดสอบฝีเท้ากับทีมลาลิก้าสเปน ในการนี้นะผมทางณัฐกิจโพสีปีกจอมเลื้อยทีมชาติไทยชุด ยู สิบหก ปี ที่มีโค้ชเด็ดเจเด็ดมีลาภนะฮะคุมทัพในการลุยศึก เอ เอฟ เอฟ ยู สิบหก ปีในครั้งนี้ของสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี เตรียมไปทดสอบฝีเท้ากับลาลิก้าสเปน โดยณัฐกิจโพสีทำผลงานได้ดีกับทีมชาติไทยชุด ยู สิบหก ปี พาทีมคว้ารองแชมป์อาเซียนชุด ยู สิบหก ปี แบบเขาเรียกว่าสุดความสามารถ แม้ว่าจะพาทางด้านของไทยพ่ายออสเตรเลียไปในการเสมอนัดชิงหนึ่งต่อหนึ่งและก็แพ้ในการดวลจุดโทษก็ตามที แต่ว่าเด็กคนนี้ดูแล้วดูแววมีดีอนาคตไกลอย่างแน่นอนนะฮะ ยังไงเด็กชุดนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์ให้กับพวกเขาได้ก้าวต่อไปอย่างเส้นทางลูกหนังอย่างระดับโลกเลยก็แล้วกันครับ สู้ๆนะฮะ ฝากไปให้กำลังใจน้องณัฐกิจโพสีคนนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้สารัชอยู่เย็นออกเดินทางไปญี่ปุ่นร่วมทีมเรนาฟายามากุชินะ โดยสารัชกองกลางของดีกรีทีมชาติไทยได้เลิกออกเดินทางบินไปประเทศญี่ปุ่นในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยเมื่อคืนวันจันทร์ที่ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมาเพื่อที่จะ เข้าไปร่วมทีมเรโนฟายามากุชิทีมจากลีกรองของแดนอาทิตย์อุทัยก่อนที่ออกเดินทางได้มีครอบครัวและก็เหล่าบรรดาแฟนบอลแฟนคลับนะฮะของเจ้าตังมาร่วมถ่ายภาพและก็ส่งกำลังใจในการส่งดาวเตะวัยสามสิบสองปีรายนี้ขึ้นเครื่องออกเดินทางไปล่าฝันสำหรับนั่งของสารัชอยู่เย็นในเมืองไทยที่เจ้าตัวแทบจะไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้วหลังประสบความสำเร็จกวาดมาได้แทบทุกแชมป์ในไทยอาทิเช่นไทยลีกสามสมัยลีกคัพสามสมัยอาเซียนคัพสี่สมัยคิงคัพหนึ่งสมัย เหรียญทองฟุตบอลชายซีเกมหนึ่งสมัยและก็ ยู สิบหก ปี ยู สิบเก้า ปีอาเซียนคัพอย่างละหนึ่งสมัยโดยเจ้าตัวเนี่ยย้ายจาก บี จี ปทุมร่วมทีมเรโดฟายามาโกชิด้วยสัญญายืมตัวในครั้งนี้หกเดือนนั่นเองครับอ่าผมเป็นว่างานนี้ก็ฝากให้กำลังใจเจ้าตังสารัชอยู่เย็นช่วยไปลุยศึกกับทางด้านของญี่ปุ่นในครั้งนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้บิ๊กยิมนั่งเก้าอี้นายกสมาคมผู้ฝึกสอนกีฬาฟุตบอลพร้อมยกระดับโค้ชไทยนะโดยอดีตอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเข้ารับตำแหน่งนายกคนใหม่ของสมาคมผู้ฝึกสอนกีฬาแห่งประเทศไทยโดยสบทหรือว่า Thailand Football Coaching Association หรือว่า ที เอฟ ซี เอ โดยการนี้บิ๊กยิมยุทธนายิมการุณได้รับเลือกให้นั่งตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาผู้ฝึกสอนกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยพร้อมประกาศส่งเสริมและก็ช่วยเหลือผู้ฝึกสอนทั่วทั้งประเทศเปิดศูนย์ฝึกซ้อมเยาวชนซึ่งจะมีโค้ชโปรไลเซนส์ให้ความรู้โดยสมาคมผู้ฝึกสอนกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยมีการแถลงข่าวเปิดตัวจากคณะกรรมการณห้องประชุมชั้นสองอาคารสโมสรศุลกากรกรมศุลกากรเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยบิ๊กยิมนายยุทธนายิมการุณได้เข้ารับตำแหน่งนายกสมาคมผู้ฝึกสอนกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนใหม่พร้อมเปิดตัวกับคณะของคณะกรรมการบริหารสมาคมชุดใหม่นำทัพมาโดยนายถวัลย์รอดจิตอุปนายกสมาคมนายชัดชัยธีระวรโดดมอุปนายกนายชัยนรงค์กิจจิ กิจจศรีวิเชียรอุปนายกนายธีระเหมอุปถัมภ์อุปนายกและก็นายสมชายโตทรัพย์กรรมการและก็เลขาธิการนายประสบเทพชุมกรรมการและก็นายทะเบียนนายอนุสิทธิ์ศรียาภัยกรรมการและก็ปฏิคม ส่วนนายคงพบทองคำกรรมการและก็ประชาสัมพันธ์นางเปี่ยมสุขผู้รับกรรมการและก็เหรัญญิกโดยมีแนวทางช่วยพัฒนายกระดับผู้ฝึกสอนกีฬาฟุตบอลและเยาวชนไทยให้มีโอกาสที่ดีขึ้นขึ้นส่วนด้านบิ๊กยิมได้กล่าวว่าผมและทีมงานเล็งเห็นว่าผู้ฝึกสอนกีฬาฟุตบอลมีความสำคัญนะตามที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยให้ความสำคัญกับการยกระดับการส่งเสริมและให้ความรู้โดยเปิดอบรมหลักสูตรต่างๆเกี่ยวกับผู้ฝึกสอนอย่างต่อเนื่องทำให้ปัจจุบันประเทศไทยมีผู้ฝึกสอนทุกระดับชั้นมากกว่า สี่พัน คนไปแล้วแต่ว่ายังไม่มีองค์กรใดที่จะรองรับเพื่อจะดูแลให้ความช่วยเหลือหรือต่อยอดดังนั้นสมาคมกีฬาผู้ฝึกสอนแห่งประเทศไทยจึงมีวัตถุประสงค์ที่จะช่วยพัฒนาและก็ยกระดับคุณภาพพร้อมที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้ฝึกสอนชาวไทยให้มีอนาคตที่ดีมีทางเลือกเพิ่มขึ้นโดยการพัฒนาฟุตบอลเยาวชนสมาคมฟุตบอลจะสนับสนุนศูนย์ฝึกในปัจจุบันมีอยู่สองศูนย์และอนาคตจะเพิ่มให้ครอบคลุมทั่วประเทศซึ่งในศูนย์จะมีการเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพฟุตบอลโดยรับเยาวชนที่จบการศึกษาป หก เข้ามาเรียนระดับป หนึ่ง ถึงม หก โดยใช้ระยะเวลาเรียนจำนวน สี่ ปี เกี่ยวกับหลักสูตรฟุตบอลซึ่งออกแบบและก็รับรองโดยกรมการส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการเยาวชนจะได้เรียนรู้ในศูนย์ตลอด สี่ ปีและแต่ละศูนย์จะมีผู้ฝึกสอนระดับโปรไลเซนส์เป็นหัวหน้าศูนย์และมีบุคลากรในการบริหารจัดการมีสมาคมเป็นผู้กำกับมาตรฐานการทำงานของสมาคมจะไม่แสวงหาผลประโยชน์หรือกำไรใดๆแต่ต้องการจะมีส่วนร่วมในการพัฒนาวงการฟุตบอลไทยจะพยายามนำโครงการต่างๆที่ดีและก็เป็นประโยชน์มาส่งเสริมและก็ดูแลบุคลากรของวงการฟุตบอลไทยและก็พร้อมประสานงานการทำงานร่วมกับการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกทและก็องค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อจะสร้างสรรค์พัฒนาวงการฟุตบอลไทยให้ก้าวไปสู่ระดับสากลสำหรับช่องทางการติดต่อในสมาในการสมัครสมาชิกติดต่อได้ที่นายประสบเทพชุมนายทะเบียนนะฮะเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ง แปด หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ หก เก้า หก ในครั้งนี้นั่นครับโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเป็นอย่างมากนะฮะเพราะฉะนั้นก็ฝากไปให้กำลังใจเขาเหล่านี้กันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้ใครจะอยู่ใครจะไปอัปเดตตลาดซื้อขายนักเตะไทยลีกสองพันยี่สิบสี่นะโดยตลาดนักเตะไทยลีกสองพันยี่สิบสี่เปิดทำการครบหนึ่งเดือนแล้วหลายทีมขยับเสริมตัวผู้เล่นได้อย่างน่าสนใจโดยเฉพาะทีมใหญ่อย่าง บี จี และการท่าเรือ เอฟ ซี โดยแต่ละทีมซื้อใครขายใครบ้างนั้นเราไปดูกันสักหน่อยก็แล้วกันโดยจะฝั่งบุรีรัมย์กันก่อนก็แล้วกันนะฮะก็จะมีอาทิตย์เบรกขาเข้ามาติอุส วากัส นิวเอเทริช เคอร์ติสกูด เคอร์กิส โมราเอส ซาราโป ซาราปรุช พิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุล มาเซโร บราโย นิวเอเทริช มาเซโร ยาโร เดแคนส์ ธนาดอน ไรอัน ส่วนขาออกก็จะมีโกรันคาซิส รัชนาดุบจา ชิติพันธ์แทนกลาง สยามแยบ ฮาริช บุสคิส จักริดลาภตระกูล สุพรปีนากาดาโพ อิฟฟานโดเราะ ธวัชชัยอินทรประโคน ธนดลขาวสะอาด นพพลระครพล พัฒน์สร้อยมาลัย ธนิตสอนไพบูลย์กิจเจริญ ยศพรเพียงดา พีรดลฉ่ำรัศมี และก็อาทิตย์บุญจินมา ส่วนทางฝั่งทรูแบงคอกนะฮะก็จะมีขาเข้ายังไม่มานะฮะขาออกก็จะมีวินเรนโมตาบาเดอร์บรุย อามาโดสุคุนา รัชนาธอารันไพโรจน์ ทัศนพงษ์หมวดดารัก อดิศักดิ์ไกรสอน นันทวัฒน์กกฝ่าย ณัฐวุฒิสุขสม ดนัยเจมส์สมาร์ท ส่วนการท่าเรือ เอฟ ซี ขาเข้าก็จะมีวินเรนโมตา ชัยวัฒน์บุราณ อิฟรานฟันดี้ ไอแซคคอนนี่ รัศนาดุมบจา พีรดลฉ่ำรัศมี ภัควัฒน์สับโซ โดยงานนี้ส่วนขาออกก็จะมีชาลีคราฟ นูรุนศรียาเกม ทิตาธรอักษรศรี แฮมิลตันโซอาเรส เจนภพโพคี สารเสริญลิ้มวัฒนะ ทิตาวีอักษรศรี อนุศักดิ์ใจเพชร ซามูเอลเจแม็กอันพราย นาคินวิเศษชาติ ศิระวุฒิเก่งนอก และก็วินเรียนไบเดโซ ส่วนทางด้านของ บี จี ปทุมขาเข้าก็จะมีศิวกรเตียตกุล สารนนท์อนุอิน วรินทร์จำนงวัฒน์ สัญชัยนนทศิรา เมลวิน ออเรเซน อิฟรันเดเลาะ ธวัชชัยอินทรประโคน ธนดลขาวสะอาด มาโกบารินี คริสติยองโกมิส กาคุโตะโนสุดะ บราเดียลซันตานา ราฟ ฟานเฟส และก็เจริญศักดิ์วงกร ส่วนขาออกก็จะมีอิฟานฟันดี อภิเษกโสรดา อดิศักดิ์คอสูงเนิน พิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุล ดานิโรอาเวช ไรฮานสจวต เจนรบสามภาวดี วัฒนากรสวัสดิ์ละคร ณัฐพลวรสุด วิกเตอร์คาโดโซ สารัตอยู่เย็น เดนิชบุญญา จักรพันธ์ไพรสุวรรณ กิติพงษ์ภูแถวเชือก กนกพรปุษปาคม ณวราฟิต อินทรเจริญ ธนกฤษละออขไหล และก็ตะวันโคตรสุโพนะฮะ แต่ผมเอาแค่นี้กันก่อนก็แล้วกันนะฮะ เยอะเหลือเกิน ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เอาแค่สามทีมเน้นๆก่อนก็แล้วกัน และนี่ก็เป็นที่ข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสตาร์ประจำวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ